อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาแก้ปัญหาไอ้เจ้ากล่อง กล่องท้ายรถนะครับเฟี้ยวมัน เนี่ยนะครับ มันมีแกลบอยู่นิดนึง ทำให้เวลาเรา ขับขี่อ่ะมันก็จะดังแป๊ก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 ตลอดนะครับ ยิ่งเวลาโยกมันก็จะดังนะครับ มาเรามา แก้ ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นถอดมันทิ้งก่อน นี่นะครับผมไปซื้ออันนี้มา เป็นสติกเกอร์นะ เราก็มาแปะให้มัน เพิ่มความหนาให้มันไปนิดนึง เดี๋ยวลองดูกันนะว่าอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคเลย แค่นี้ ใช้ได้ ไม่กระแทกละ